หนิงเชื่อเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งต้นๆของเมืองไทยเลยนะคะเพราะว่าคือมันสไตล์หนิงเลยคือมันถูกใจมากๆเลยเพราะว่าเขาแบบสวยแบบสวยเวอร์ค่ะสวยแบบเวอร์อลังการมากแล้วก็ประทับใจมากชอบใจถูกใจทุกอย่าง แล้วก็มันเป็นแบบ เลื่อมทองอะไรเงี้ยนะซึ่งมันทำให้ดูโดดเด่นเข้ากับธีมดำของงานนะคะคือชุดดำเนี่ยมันตัดกันเลยค่ะดำกับทองมันสวยมากๆเลยคือหนิงประทับใจมากๆแล้วก็พนักงานก็ต้อนรับดีนะคะเจ้าของร้านก็เป็นกันเองมากๆใจดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะนะคะ ก็ลดราคานู่นนี่นั่นมากมาย ซึ่งหนิงประทับใจมากเลยตรงที่ว่าเขามีโปรโมชั่นให้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยสมกับราคาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือพนักงานเนี่ยน่ารักมากๆเลย คือต้อนรับอย่างดีน้ำนู่นนี่นั่นอะไรตลอดนะคะ ก็take care เราอย่างดี ร้านเนี่ยคือสไตล์แบบหรูหราแบบสู้เมืองนอกได้สบายเลย คือแบบยิ่งกว่าเมืองนอกเนี่ยค่ะหรูหราอลังการคือเมืองนอกเขาจะทำแบบเรียบๆใช่ไหมแต่ที่นี่แบบถูกใจหนิงมาก เพราะสไตล์เขาโอ้โหสวยหรูไฮโซอะไรโอ้โหแบบโดยเฉพาะชุดเนี้ยนะคะหนิงชอบมากๆเลยเป็นชุดแรกนะคะที่หนิง ก็คือได้มาจากร้านเนี้ยนะคะแต่ว่าหนิงเนี่ยประทับใจสุดๆเลยเพราะว่ามันถูกใจหนิงมากๆเลย แล้วก็เป็นชุดที่สวยงามมากๆเลย คือมันเหนือคำบรรยายจริงๆค่ะเป็นร้านที่เจ๋งที่สุดแล้ว มีคนรู้จักที่เขาไปงานเนี้ยที่ทำธุรกิจอยู่ด้วยกันนะคะเขาก็แนะนำมาว่าให้มาที่ร้านฟินาเล่นะคะใครก็บอกให้มาร้านฟินาเล่ถามเขาว่ามีร้านอื่นอีกไหมเขาก็บอกว่าร้านฟินาเล่แหละร้านเดียวไปเลย เจ๋งสุดแล้วอะไรเงี้ยหนิงก็เลยเชื่อหนิงก็เลยมาวันแรกนะคะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าร้านฟินาเล่เนี่ยคือเกินคำบรรยายจริงๆค่ะคือยิ่งกว่าที่เขาบรรยายไว้อีกนะคะเพราะว่าคือตัวเองก็ดีใจที่ว่ามีคนรู้จักแนะนำมานะคะแต่ที่เหนือกว่านั้นก็คือเขาแนะนำมาถูกทางแล้วค่ะเพราะว่าร้านเนี่ยหนิงจะเป็นร้านเดียวที่อยู่ในใจตลอดแล้วก็จะมาตลอดจะเป็นลูกค้าประจำตลอดเพราะหนิงจะไม่ไปร้านอื่นเลยค่ะบอกตรงเพราะว่าหนิงมีความรู้สึกว่าร้านเนี่ยถูกใจที่สุดแล้วแล้วก็สไตล์หนิงเลยใช่เลยค่ะ ก็ประทับใจที่สุดเลยค่ะ ก็ยก2นิ้วให้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงนะคะ ก็หนิงเนี่ยกลับมาจากแคนาดานะคะ ไปอยู่แคนาดามา 12 ปีตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็กลับมาได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มา ทำธุรกิจกับเจเนส และพอดีว่า มีงานที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ วันอาทิตย์นี้ก็คือเป็นงานที่รับเกียรติยศนะคะ เป็นงานที่จัดนานๆครั้งปีหนึ่งนะคะ ก็เชิญคนที่ได้รับรางวัลอะไรต่างๆนานาเนี่ยไปร่วมงานนี้นะคะ ซึ่งหนิงก็ดีใจที่ได้ไปร่วมงานนี้และก็ต้องขอขอบคุณฟินาเล่มากๆเลยนะคะ ก็ของแท้มีที่เดียวนะคะ คือ Finale Wedding Studio นะคะ ที่อื่นไม่ใช่นะคะ ก็ยังไงไงก็ ลองมาแวะดูร้านนี้กันนะคะ แล้วจะรู้ว่าคุณจะประทับใจมากๆเลยร้านหรูหราอลังการโซฟานี่นั่นโอ้โหยังกันในวังเลยนะ <laughs> คือร้านสวยจริงๆค่ะ แล้วก็ชุดหลายๆชุดเนี่ยประทับใจมาก คือจะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณร้านนี้จริงๆค่ะ ประทับใจสุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ